ตีไป เอามาละพ่อมาละสวยสวยสวยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย นิดเดียว เรียบร้อยเรียบร้อยเป็นไรเป็นไร เป็นไรอยากโดนกูบินเหรออยากโดนบินเหรอลูก เรียบร้อยเรียบร้อยดีมึงฝันดีครับน้องซาต้าบิน นี่ โอเคครับผมสวัสดีคนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วย วันนี้เรามาเล่นเกม Mobile Legends อีกแล้ว มา วันนี้เรามาเล่นเป็น Wanwan นะโอ้โหชื่ออย่างไทยนะ Wanwan Wanwan อุ้ยลืมไปต้องตีไปด้วยกระโดดไปด้วยตัวนี้ <laughs> อยากจะได้ไว <laughs> นี่ฮะตัวดี โอ้ยสวย ตีไปฮะตีไปแล้วก็ถอยหลังไปนี่นี่ ตีไปชิวๆโอ้โหตีน
もうちょっと背が高ければいいのにな。
อะไรจ๊ะช่วงวัดไม่ได้แดกพี่หรอก ตีไป เอามาละพ่อมาละสวยสวยสวยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย กระตุ้น กระตุ้นกระตุ้นมาดิมาดิมาดิ ตีนเยอะตีนเยอะ มาดิน้อง อย่าให้กูได้อันตินะมึง ว่าแต่เลนบนเขาทำอะไรกันทำไมตายบ่อยจัง เดี๋ยวตีก่อนศึกแห่งศักดิ์ศรี โอ้ยตีนตีนตีนเยอะตีนเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะทุกคนตีนมาละพ่อมาละพ่อมาช่วยแล้ว พ่อมาช่วยแล้วเรียบร้อย โอ้ตีนเลือดกูเลือดกู ถอยคนถอยถอยถอย โอ้ยเต่าเต่าจะเกิด สวยน้อง นี่มันชาลูเบตเวอร์ชันไทย <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะโอ้โหเพื่อนเขาเข้าแล้วอ่ะ เรียบร้อยสวยโอ้ยทีมไทยนี่หว่า สม โอ้เต่าอยู่โน่น เฮ้ยมึงใครเนี่ย นิดเดียว เรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะ เอาเต่าเอาเต่าไปรีบมาดิ Request back up มาเร็วลูก เอ๊ะ ไม่มาตีเต่าเหรอสักคงนะลูก มันจะตายแล้วน่ะ สวย อืมฮึ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้ยตีไปก่อน
今のかっこいいだろ。
สวยงามเพื่อนเออ อะไรเป็นไร เป็นไรอยากโดนกูบินเหรออยากโดนบินเหรอลูก โอ้ยสวยเพื่อนทำดี ลบลบสวยงามตีป้อมต่อเอาเงิน
噂なんて信じない。
ตีไป ตีไป
私は自分が見たものだけを信じる。
แต่ตัง ตามทองทำไมทองเราน้อยจัง เดี๋ยวเราคิดไปเอง โอ้ยนินจาโก้ เรียบร้อยเรียบร้อยดีมึงฝันดีครับน้องซาต้าบิน นี่ ตึงจัดอ้าวอ้าว อยากใส่เดี่ยวลูกยอมได้ยอมได้ยอมได้มาดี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  รวบเข้าไป easy เรนออฟก็ตึงจัดว่ะ ตีไปฮะหวานหวาน ไม่ทำไมมันเป็นล็อกเป้าใส่ต้องรีบตั้งค่าหวานหวานใหม่ละ ตีไปด้วยเดินไปด้วยยากนะ ยิงป้อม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  มึงนะมึง สวยเพื่อนนิดเดียวบ้า อ๋ออยาก ไม่กลับนี้ระวังโดนบินนะที่บอกให้ที่เตือนด้วยความหวังดี ไม่ให้เลนบนมันตายบ่อยอย่างวะ ตีฮะตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีไป Unstoppable ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาดิมาดิ มีเดียวสวยไปแล้วจ้ะโชคดีนี่ เกือบแล้ว องลงองลง ใครมันตั้งชื่อว่าองลง <laughs> สวยงามเพื่อน ขอนแวมไพร์ เน็ตบนตึงจัง โอ้ฆ่าไป9ตัว ตึงเกินพี่ ทำไมเลนเรามันเงียบเชียบจังวะลูก โอ้โหมาดีมาดีโอ้ย นิดเดียว เฮ้ยใครอ่ะ อ๋อ เอาดิเอาดินิดเดียว โอ้ไม่ตาย วันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเอาอยู่เกิดเนี่ย นี่ท่านอยู่กับข้ามาตลอดเลยท่าน ผ่านแล้วชิบหายแล้วพ่อมา
私と勝負
ไม่เอ้ยนิดเดียวท่านมาด้านหน้านะมึง
早いよ。
ขอบคุณครับ Legendary โหตึงจัด
どうだ？
โหซันซันซันตีป้อมซันตีป้อม ส่วนแล้วก็ตีป้อมเหมือนกันน้องแต่ไม่ใช่ซัน อ๋อสวยไง สวยไงลูก มาดิมาดิมาดิเรียบร้อยไม่ได้ฆ่า ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ถอยก่อนถอยก่อน คนดาวยังไม่มา รอสวนรอสวน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ skill หนึ่งไม่ได้ โอ้ยนิดเดียว
変な女装姿。
เรียบร้อยเรียบร้อยเจอกระตุ้น อุ้ยโอ้โหโอ้โห เอ้ยเนี่ยมาโดนยก ได้ไหมเพื่อนได้ไหมสวยองค์ลง โดนอะไรจำไม่ได้แล้วชื่อมันชื่อไอเซเบอร์โดนเซเบอร์อยู่ เป็น carry ซะด้วยนะ
私と勝負？ 100年早いよ。
Attack the turtle เอามึงบอก attack the turtle ทำไมมึงไป attack ล่ะลูก ไป attack คนเฉย Legendary นะ turtle ไหวไหมหน้าเลนบน น่าจะไหวสวย นี่ attack Lord attack Lord ตีไปฮะวงกลมไป
どうだ？
อะไรนะวนรอบหลอดหนึ่งครั้ง ไปก่อนฮะไปก่อนจังหวะนี้เรียบร้อย สวยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้โหไม่ตาย ตายละเมนหวานหวานนะจำกำหมัดนะแต่เราเล่นไปถ้าเราเล่นไปก่อนฝึกไปก่อน แม่งกูเล่นได้แค่ 2-3 วันเอง ไม่ทำอะไรได้ โอ้ฮิวยับยับจังหวะนี้ โอ้ยับยับ เรียบร้อย เรียบร้อยองค์ลง โอ้เพื่อนไปฆ่า55ตัว
もうちょっと背が高ければいいのにな。
噂なんて信じない。
ตีไปตีไป
私は自分が見たものだけを信じる。
Follow loss อุ้ย ตาบอก follow loss ไปใส่เดียวอันละ
私に追いつけるもんならやってみな。
สวยงามเพื่อน สวย โอ้ชิบหายแล้วโดนยก โอ้โห ไม่ใจนะโดนยกเนี่ย โอ้โห เพื่อนเขาเอาจัดเอาจัดกูหลับ กูหลับ กูหลับอย่างเดียว สู้ๆเพื่อนทำดีแล้ว ดีนะเกมนี้เพื่อนดีมันไม่งั้นเละแน่นอน โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะใหญ่จัง สวยงามเพื่อน
もうちょっと背が高ければいいのにな。
ตีไปฮะชิวๆกระโดดดึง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  โอ้สุดยอดเพื่อน สวยงามครับ double kill เดี๋ยวขอนี้ก่อน buff slow ก่อน Legendary อืม
Your team destroyed a turret.
โอ้ โหเพื่อนกู
Your team
สวยงามเพื่อน
女装姿
แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งแหลม <laughs> ขอเล่นเป็นแบบ
見たいわ。
carry ธรรมดายิงฟรีก็ได้มะ เลข5,000โอ้ชิบหายชิบหาย โอ้โอ้โห กูทำอะไรไปได้เลย โอ้แต่เพื่อนโชว์เทพว่ะเกมนี้ กูหลับยาวเลยหลังจากนี้ นอนยาวๆ สวยเพื่อน จบเกม จบเกม ในการเรียบร้อยฮะ จบเกมไปที่เรียบร้อย ผมไม่นะ ตานี้ เฮีย บินโชว์เทพได้แค่2-3รอบเองนอกนั้นบินไม่ได้นะ ขอไม่ให้ที่โหลก็พอเกมนี้ แย่มาก โอ้โห เพื่อนค่าไป10โอเค 8.5 เชียที่โหลเฉย <laughs> แย่ว่ะ